โอเค ใส่เสร็จแล้วนะ วันนี้นะคะก็มีพัสดุมา แม่สั่งชุดมาเป็นของขวัญเด็กดีนะคะ มีอะไรเอ่ย แกะดูสิ ไหนเอ่ย ว้าวว้าวว้าวนั่งดูสวยๆค่ะ ว้าว ชอบจังเลย ไหนดูดีๆสิลูก โอเค เป็นชุดนางเงือกนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้ว แม่ก็เลยสั่งชุด mermaid มาให้เนาะ เดี๋ยวแม่ขอดูหน่อยค่ะ ข้างในนะคะ เป็นไซส์ เอ่อ ที่แม่สั่งไปนะคะ เป็นไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ มิลินหนักไม่เกิน สิบห้า เนาะ แล้วก็ส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อย นะคะ ดูสิ สวยมากเลย อ่ะ ขออนุญาตนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะใส่ให้ดูนะคะ โอเค ใส่เสร็จแล้วนะคะ หมุนตัวให้ดูหน่อยค่ะ Little Mermaid โอเค Little Mermaid จะหมุนตัวอีกรอบนึงนะคะ หมุนตัวอีกรอบนึงค่ะ Little Mermaid โอเค Little Mermaid รู้สึกว่าจะเวียนหัวนะคะ แม่ขออนุญาตซูมดูใกล้ๆ อ่ะ มานี่มาดู ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะที่แม่ชอบ อ่า ดูสิ ดีเทลนะคะ ยืนนิ่งๆลูก นิ่งๆก่อน เนี่ยค่ะ เป็นเกล็ดลงมาเนาะ โอเค แล้วก็ โอ้ย สวยนะคะ มีลูกสาวต้องจัดค่ะ โอ้ย เนี่ยดูสิ ปกติแม่ว่าจะรอพรุ่งนี้นะคะ ให้เป็น ให้หนูใส่ แม่อดใจไม่ไหว แม่ก็เลยมารีวิวก่อน สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ยืนสวยๆสิคะ อ่ะ ข้างหลังให้แม่ดูหน่อย โอเค ข้างหลังนะคะ เออ แม่คิดว่าไม่น่าจะคันนะคะ เพราะว่าเขาบุมาเนาะ ไม่น่าจะคันนะคะ ข้างหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเกล็ดเกล็ดแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เออ เนี่ย โอเค แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะข้างหลังนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ ไม่นี่แม่ขอดูข้างหลัง ข้างหลังนะคะ เป็นผ้าสบายๆนะคะ เด็กๆชอบนะคะ สาม สามขวบ สี่ขวบเนาะ เขาน่าจะปลื้มนะคะ คือตั้งแต่ได้มาเนี่ยก็คือขอแม่เปลี่ยนตั้งแต่ยังไม่อาบน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ แม่ก็เลยขอมารีวิวเนาะ สวยๆ ชอบมากค่ะ